ถ้าเสียงด็อกกี้มาก็มันจะไป
อ๋อ ต้องรอเสียงด็อกกี้ก่อนเหรอคะ อ๋อ เขาบอกว่าเรานั่งแน่นหรือยัง แน่นยัง
นั่นนะ
แล้วเดี๋ยวใครจะไหลมาหามามิ
นะ กับบรูคลิน
<laughs> คุณลินจะไหลไหมลูก
ไหล
ไหลเหรอ
เพราะว่ามันเสียง
ใช่ มันเสียวไหมคะ
มันทำไม
แบบนี้เลยเหรอลูก
ไหลมาแล้ว
ไหลมาแล้ว เด็กไหล แม่เวียนหัวปะ แม่ว่าแม่เวียนหัวนะ